ฉันเลือกที่จะเชื่อว่าฉันเก่งพอ ฉันดีพอ และฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตตอนนี้ ทุกลมหายใจที่ฉันสูดเข้าไป ฉันกำลังเติมเต็มตัวเองด้วยพลังของความกล้าหาญ ทุกลมหายใจที่ฉันปล่อยออกมา ฉันกำลังปล่อยวางความกลัว ความลังเล ความไม่มั่นใจออกจากใจฉัน ฉันคือตัวของฉันเอง ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวฉัน ฉันยอมรับได้ทั้งข้อดีและข้อด้อย ฉันรักและเคารพตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ฉันด้อยค่าลง ความล้มเหลวไม่สามารถลดทอนพลังในตัวฉันได้ เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความล้มเหลวคือการเติบโต และทุกประสบการณ์คือเส้นทางที่นำพาฉันไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่า ฉันเชื่อว่าฉันมีศักยภาพมหาศาล ฉันเชื่อว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่ต้องการได้ ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และฉันกำลังเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความสุข และความสมหวัง ทุกครั้งที่ฉันพูด เสียงของฉันที่เปล่งออกมาด้วยความมั่นใจ ทุกครั้งที่ฉันเดิน ทุกย่างก้าวของฉันสง่างามและหนักแน่น ทุกครั้งที่ฉันมองตัวเองในกระจก ฉันเห็นคนที่ยอดเยี่ยมและเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ฉันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะรักตัวเอง ฉันไม่ต้องรอความสำเร็จเพื่อที่จะเคารพตัวเอง ฉันรักตัวเองตอนนี้ เคารพตัวเองตอนนี้ และภูมิใจในตัวเองตอนนี้ ฉันคือพลังงานบวกที่ดึงดูดโอกาสที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสุข จักรวาลกำลังตอบรับความมั่นใจของฉัน และมอบสิ่งดีๆกลับมาหาฉันอยู่เสมอ ฉันคือคนที่คู่ควรกับความรักที่ดี ฉันคู่ควรกับเพื่อนที่สนับสนุนฉัน ฉันคู่ควรกับสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้ฉันเติบโต ฉันคู่ควรกับงานที่เติมเต็มความสุขและความภาคภูมิใจ ฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจฉันอย่างแท้จริง วันนี้ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความมั่นใจ วันนี้ทุกการตัดสินใจของฉันมาจากความกล้าที่อยู่ในตัวฉัน วันนี้ทุกคำพูดของฉันคือความจริงที่ฉันยืนหยัดและภาคภูมิใจ ฉันกล้าพูดสิ่งที่ฉันเชื่อ ฉันกล้าแสดงความคิดเห็นของตัวเอง ฉันกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์ ฉันรู้ว่าทุกคนบนโลกนี้มีคุณค่าที่แตกต่างกัน ฉันเลือกที่จะยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง ฉันไม่ต้องการการอนุมัติจากใคร ฉันไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร เพราะฉันยืนยันและยืนหยัดให้กับตัวเองได้ เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกภายนอก ฉันจะไม่ปล่อยให้มันมาทำลายฉัน ฉันจะปล่อยให้มันผ่านไป ฉันจะไม่แบกรับคำพูดลบๆเข้ามาในใจ ฉันเลือกที่จะได้ยินแต่เสียงแห่งความรัก ความกล้าหาญ และความมั่นใจ ฉันเชื่อว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะฝันใหญ่ ฉันเชื่อว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งหมดที่เคยมี ไม่มีอะไรทำให้ฉันทำไม่ได้ ถ้าฉันตั้งใจ ฉันจะทำมันสำเร็จ ในทุกสถานการณ์ ฉันเลือกความมั่นใจ ในทุกการตัดสินใจ ฉันเลือกความเชื่อมั่น ในทุกก้าวที่เดินไป ฉันเลือกความกล้าหาญ ฉันคือคนที่ดีขึ้นในทุกวัน ฉันกำลังกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันเผชิญปัญหาด้วยใจที่สงบนิ่ง ฉันจัดการความเครียดได้อย่างชาญฉลาด ฉันรู้วิธีดูแลตัวเอง ฉันรู้วิธีพัก ฉันรู้วิธีลุกขึ้นใหม่อยู่เสมอ ในทุกสถานการณ์ ฉันเลือกความมั่นใจ ในทุกการตัดสินใจ ฉันเลือกความเชื่อมั่น ในทุกก้าวที่เดินไป ฉันเลือกความกล้าหาญ ฉันคือคนที่ดีขึ้นในทุกวัน ฉันกำลังกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ในทุกลมหายใจ ฉันภาคภูมิใจในตัวเองเสมอ